ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ค่ำคืนของวันนี้รายการธรรมะก่อนนอนกลับมา เจอกันกับบรรดาญาติโยมสาธุชนตามปกติเช่นเคย ลูกเณรผู้ดำเนินรายการสามเณรฉัตรมงคล ชำรัมย์ วัดป่ารุ่งอรุณ ตำบลชุมเห็ด อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ พระองค์สร้างสรรค์รายการให้โยมพ่อโยมแม่ทุกท่านทุกคนได้ติดตามรับฟังกันในยามครบค่ำคืนเองแล้วก็ฟังธรรมะก่อนนอนให้เกิดความสุข นั้นอนุโมทนากับโยมญาติทั้งหลายที่เป็นแรงกาย <coughs> แรงใจให้ลูกเณรมาโดยตลอดก็ต้องขออนุโมทนาด้วย ในยามควบค่ำโยมก็ฟังเทศน์ฟังธรรม ในภาคกลางวันโยมก็ทำมาหาอยู่หากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องกันต่อไป เพราะอะไรโยมในชีวิตของคนเรานั้นไม่รู้ว่าจะตายอย่างไรแล้วก็ตายโรคอะไร ในภาคกลางคืนอย่างนี้โยมอย่าไปทำสิ่งที่ก่อให้เกิดโทษกับผู้อื่น เพราะอะไรโยมญาติทั้งหลายการที่เป็นโทษเป็นภัยกับผู้อื่นนั้นไม่ดีหรอก <coughs> ถ้าเราไปสร้างความทุกข์ให้แก่ผู้อื่นมันก็ไม่ดีญาติโยมเพราะความไม่ดีนั้นให้ผลเป็นความทุกข์ ถ้าเราสร้างแต่ความดีโยมอยู่บ้านเราก็นอนพักผ่อนกันไปดูหนังดูละครจบแล้วก็ฟังธรรมะก็นอนอย่างเงี้ย เช่นโยมที่ฟังเทศน์ฟังธรรมอย่างงี้ไม่รู้ว่าโยมชอบแบบไหน โยมชอบฟังเทศน์อย่างไรก็บอกกันมาอยากฟังในเรื่องของความรักหรือเรื่องของธรรมะอย่างไรก็สะท้อนมา หลังจากจบรายการ แต่โยมที่ฟังอย่างนี้โยมก็สามารถที่จะเอาธรรมะไปปฏิบัติในภาคกลางวัน คำว่าศีลห้านำไปซึ่งความเจริญ ศีลห้านั่นแหละญาติโยมทุกคนทุกท่าน ถ้าศีลห้าถ้าเราไม่มีศีลห้าแล้วสังคมมันก็อยู่ด้วยกันลำบาก โยมฟังเทศน์ฟังธรรมนี้โยมเคยคิดไหมว่าเราจะไม่ผิดศีลห้า บางคนฟังเทศน์ฟังธรรมไปวัดอยู่ก็จริง ไปวัดแล้วได้อะไร อยากจะถามญาติโยมที่ฟังเทศน์ฟังธรรมในยามโคบข้ามคืนอย่างนี้ไปวัดโยมได้อะไรบ้าง โยมได้เรื่องคนอื่นมาพูด โยมได้ เอาเรื่องของคนนู้นมาพูดเอาเรื่องของพระมานินทามาด่ามาว่าการทำบุญนั้นโยม เราทำบุญที่ใดก็เรียกว่าบุญ จำบางทีที่ให้กับพระนั้นก็คือพระนั้นเป็นผู้มีศีล เลยจึงอานิสงส์จึงเยอะกว่า ทำบุญกับคนขอทานก็ได้บุญเหมือนกันแต่มันได้ไม่เท่ากัน ทำบุญกับผู้ที่มีศีลอานิสงส์จะส่งผลเยอะกว่าเท่านั้นเอง นั้นโยมทุกคนทุกท่านมีเงินมีทองเก็บไว้โยมเก็บไว้ไม่ดีหรอก เก็บไว้เมื่อตายไปเราก็เอาไปไม่ได้ เมื่อมีข่าวบุญวัดมีข่าวบุญประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆโยมก็ร่วมบุญกันตรงนี้แหละ มันจะติดตัวไป เงินทองอย่าลืมนะโยมเนอะ เราตายไปเราเอาไปไม่ได้สักบาทเลย แม้แต่สับปะเหร่อเขาใส่ในปากเองก็เช่นเดียวกันเอาไปไม่ได้ ลูกเณรเห็นเขาเผาศพแล้วเผาศพเราไม่เคยมีใครจะเอาเงินทองไปได้โยมไม่มี ส่วนที่จะเอาไปได้นั้นก็คือบุญสร้างบุญวันละนิดวันละหน่อยสะสมเข้าไว้ เมื่อวัดมีงานมีกิจกรรมโยมก็ทำบุญไป ทำมากทำน้อยก็ไม่ว่าอะไรก็ขอให้ทำบ้าง บางคนโยมเป็นคนรวยก็จริงออกรถมีรถมีบ้านอยู่หรู เงินทอง <coughs> มากมายใช้ไม่หมด แต่เขาไม่คิดที่จะทำบุญ โอ้ยโยมเอ้ยลูกคิดไปแล้วมันก็น่าสลดใจ เพราะอะไรสงสารเขานะ คือไม่รู้ตายไปเขาจะไปเอาเงินนี้ไปด้วยได้ไหมไม่ได้ สิ่งที่บุญนั่นแหละ ถ้าเราจะพูดกันก็คือบุญ บุญกับบาปที่จะติดไป อย่าลืมนะโยมแฟนเราอะไรเราก็ตามแต่ไม่เอาไปไม่ได้ ขาดลมหายใจตอนไหนเสร็จเมื่อนั้น ไม่รู้ว่าจะไปนรกหรือสวรรค์ก็ไม่รู้ ถ้าเราอยากไปนรกเราก็สร้างความชั่วไว้เยอะ ถ้าเราอยากไปสวรรค์ไปในทางที่ดีเราก็ทำดีเอาไว้มากๆวัดมีข่าวบุญ โยมขอเชิญร่วมทอดผ้าป่าสามัคคี โอ้ยวัดบอกบุญอะไรบอกบุญมาแท้ขยันบอกแท้ โยมขอเชิญร่วมบุญ <coughs> ทำบุญกับวัดสร้างโบสถ์นะโยมเนอะ พระก็แจ้งข่าวมาโยมก็อยู่บ้านโยมก็โว้ยจะร่วมบุญอะไรนักกันนะ เงินก็ยังไม่ออกหวยก็ชื่อผิดหลวงพ่อจะมาบอกบุญอะไร นั้นบางคนก็คิดอย่างนั้น นั่นเป็นธรรมดาโยมเอ้ย ในเรื่องของการสร้างบุญกุศลติดตามไปในปรโลก โลกนี้ใช้เงินทองใช้ข้าวของได้ก็เพราะมันเป็นปัจจัยใช้สอย แต่โลกหน้านั้นส่วนที่จะใช้ได้ก็คือบุญ บางคนคิดว่าทำบุญทำไมทำบุญแล้วไม่ได้อะไรสู่ไปซื้อของกินซื้อไก่ KFC ซื้อข้าวซื้อราดหน้าซื้ออะไรกินมันยังพออิ่มท้องทำบุญไปหมดไปเฉยๆบางคนก็คิดอย่างนั้น บางคนโยมไม่เคยที่จะคิด จะทำบุญตักบาตรเลย วันเกิดทำครั้งปีหนึ่งมีวันเกิดครั้งหนึ่งก็ได้ทำบุญแค่ครั้งเดียว นี่แหละชีวิตมันไม่คุ้มค่าที่เกิดมาเป็นโมฆะโมฆะชีวิตคือชีวิตที่สูญเปล่า บางคนเขาเกิดมาโยมไม่กี่อายุไม่กี่ปี เขาก็ สามารถที่จะสร้างบุญให้สร้างชื่อเสียงให้เกิดแก่ตนได้ บางคนแก่จนจะตายแล้วโยมจะเข้าโรง เขาไม่สามารถที่จะสร้างชื่อเสียงให้ปรากฏ บางคนเป็นขี้เมาเป็นขี้เหล้าเมายาเขาก็ทำหน้าที่ของเขาก็คือตื่นไปกิน ส่วนเราผู้เป็นชาวพุทธ ถามว่าโยมทุกคนทุกท่าน โยม <coughs> เคยทำบุญกันบ้างไหม วันหนึ่งวันหนึ่งมันผ่านไปเร็วโยม วันนี้นึกอย่างนี้ มันก็ผ่านไปแต่เราได้อะไรกับวันเวลาบางคนก็ได้โยมได้เอาเรื่องของคนอื่นมานินทาไปวันๆนั่นโยมพ่อโยมแม่ทุกคนทุกท่าน อยากให้โยมได้คิดพิจารณาว่า เมื่อเราตายไปเราจะเอาอะไรติดไป ก็รีบทำไว้ตอนนี้ บางคนโยมพ่อกับแม่ตายโยมไปเอา <coughs> บางคนพ่อกับแม่ตายไปเคาะโรงก็ถามว่าพ่อแม่จะได้มารับ ได้รับทราบไหมไม่รู้หรอกโยม ตายไปแล้วอ่ะแล้วแต่ลูกหลานจะทำไม่ทำ ส่วนข้าวที่เอาตั้งไว้ ไม่รู้ว่าจะได้กินไม่ได้กินก็ไม่มีหลักฐานที่ยืนยันปรากฏชัดเจนเป็นแค่ศาสนพิธีตรงนั้น นิมนต์พระบางคนก็ นิมนต์สวดสีรูป อะไรต่างๆเหล่านี้ นั่นเป็นเรื่องปกติเป็นศาสนพิธีส่วนใดคือละได้ก็ละไปโยมมันไม่เสียหายหรอกเผาเลยก็ได้ถ้าเป็นคนศพจริงๆนะ แต่นี่ก็คือเป็นประเพณีปฏิบัติแต่ละท้องถิ่นไม่เหมือนกัน บางคนตายเลยสัปเหร่อเขาก็บอกว่า อย่าไปร้องไห้เดี๋ยวพ่อจะไม่ได้ไปเกิด ถามโยมทุกคนทุกท่านไปเอาความคิดมาจากตรงไหน คน <coughs> พ่อแม่ตายมันก็ร้องไห้ธรรมดาเลยโยมใครจะไปหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าพ่อตายแล้วไม่มีหรอก นั่น ทีนี้มาดูเรื่องลูกหลานจะทำบุญไม่ทำบุญคนตายก็ไม่รู้หรอกแล้วแต่เขาจะทำไม่ทำก็แล้วแต่เขาไม่สามารถที่จะมาบังคับให้เราทำได้ นั่นโยมพูดถึงลูกถึงหลานเด้อ <coughs> โนเอาพวงมาลัยไปไหว้พ่อแม่และลูกไม่เอาหรอกแพง วันเกิดแฟนล่ะโอ้ยเตรียมเค้ก SNP ยังดีใส่ตู้ไปแล้ว พวงมาลัย20 บาทมาแพง โอ้ย พอแต่ลูกชายเดินมาถึงบ้านพ่ออย่าตายเขย่าจนแขนแทบหลุด แล้วทำไมตอนพ่อแม่มีชีวิตอยู่ไม่รักพ่อรักแม่ พอแม่ตายอยากกินข้าวมันไก่ก็เอามาตั้งเธอเลยถวายพระไม่รู้เขาได้กินไม่ได้กิน โอ้เนี่ยโยมทุกคนทุกท่าน ถามว่าโยมได้อะไรจากการฟังเทศน์ฟังธรรมในแต่ละวันวันคืนผ่านไปเหมือนโกหกแต่ไม่ใช่เรื่องตลกแต่เป็นเรื่องจริง วันคืนนั้นมันไม่ได้โยมมันมีแต่เสียไป เช่นเราอายุ50บางคนก็ดีใจเพราะว่าเป็นคนใหญ่แล้วก็ดีใจที่จริงโยมอย่าไปคิดอย่างนั้น วันคืนที่ร่วงไปนั้นเราอย่าไปดีใจเพราะอะไร เพราะว่าอายุเรามากมันก็ใกล้ที่จะไปมาแล้วเหมือนนาฬิกาโยมเดินไปถึง5 ทุ่มเที่ยงคืนก็ใกล้ที่จะเปลี่ยนวันชีวิตของคนเรามันก็ใกล้ที่จะเปลี่ยนไปอีกภพหนึ่ง เมื่อโยมพิจารณาว่าความตายนั้นเป็นสิ่งปกติ ความตายเป็นสหายสนิทชีวิตพร้อมที่จะอำลา ตรงนี้ญาติโยมสาธุชนเอง บางคนบางท่านก็มาวัดเพื่อมาฝึกหัดปฏิบัติธรรม บางคนเกิดมาไม่เคยที่จะทำบุญเลย เอาเงินเอาทองไปใช้ในทางใดก็ไม่รู้ คือส่วนหนึ่งเขาให้แบ่งทรัพย์เป็น4ส่วน คือส่วนที่จำได้หลักๆนั่นก็คือเอาไปฝากไว้กับพระศาสนา แล้วก็เอาไว้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ส่วนที่2เอาไว้แบ่งกินแบ่งใช้ จะมีอยู่ 3-4 ส่วนหรือ5ส่วนอะไรนี่แหละโยมจำไม่ค่อยได้ เราแบ่งเงินทองไว้ใช้ตามสมควรแล้วก็ตามอัตภาพความเป็นจริง เมื่อเราได้ใช้เงินทองไปในทางที่ก่อให้เกิดประโยชน์และญาติโยมมันก็เป็นความสุขแก่เรา นั้นฝากญาติฝากโยมไว้แต่เพียงแค่นี้ เพราะวันนี้ก็อาการไม่ค่อยจะสบายโยมเอ้ย แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแปลงและอากาศก็รักษาสุขภาพของตนไว้ เพราะชีวิตของคนเรามีความป่วยไข้นั้นเป็นปกติธรรมดา เอาละญาติโยมสาธุชนทั้งหลายถ้าลูกเณรเทศผิดพลาดประการใดโยมก็ให้อภัยซึ่งกันและกันเนาะโยมเนาะ เอาว่าฟังธรรมะในเรื่องต่อไปวันนี้ก็เอาแค่นี้แหละ10 นาทีก็พอ ญาติโยมก็สามารถที่จะฟังกันแค่นี้ เอาละโยมญาติทั้งหลายการชี้แจงแสดงพระสัทธรรมเทศนามา สมควรแก่กาลเวลา จึงขอสมุติยุติการเทศนาลงไว้แต่เพียงแค่นี้ ให้ญาติโยมมีความสุขนอนหลับฝันดีด้วยกันทุกท่านทุกคนเถิดขอเจริญพร